เทศนาเรื่องสัสสตวาทะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อีกประการหนึ่ง เทศนาที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมในเรื่องสัสสตวาทะ ก็นับว่ายอดเยี่ยม สัสสตวาทะสามประการนี้คือ หนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ อาศัยความเพียรเครื่องเผากิเลส ความเพียรที่ตั้งมั่น ความหมั่นประกอบ ความไม่ประมาท และอาศัยการใช้ความคิดอย่างถูกวิธีแล้ว บรรลุเจโตสมาธิที่เป็นเหตุทำจิตให้ตั้งมั่น ระลึกชาติก่อนได้หลายชาติ คือหนึ่งชาติบ้าง สองชาติบ้าง สามชาติบ้าง สี่ชาติบ้าง ห้าชาติบ้าง สิบชาติบ้าง ยี่สิบชาติบ้าง สามสิบชาติบ้าง สี่สิบชาติบ้าง ห้าสิบชาติบ้าง ร้อยชาติบ้าง พันชาติบ้าง แสนชาติบ้าง หลายร้อยชาติบ้าง หลายพันชาติบ้าง หลายแสนชาติบ้างว่า ในภพโน้นเรามีชื่ออย่างนั้น มีตระกูล มีวรรณะ มีอาหาร เสวยสุขทุกข์ และมีอายุอย่างนั้นอย่างนั้น จุติจากภพนั้นก็ไปเกิดในภพโน้น แม้ในภพนั้นเราก็ได้มีชื่ออย่างนั้น มีตระกูล มีวรรณะ มีอาหาร เสวยสุขทุกข์ และมีอายุอย่างนั้นอย่างนั้น จุติจากภพนั้นจึงมาเกิดในภพนี้ เขาระลึกชาติก่อนได้หลายชาติ พร้อมทั้งลักษณะทั่วไปและชีวประวัติอย่างนี้ เขาจึงกล่าวอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้ารู้อดีตการได้ว่า โลกเคยเสื่อมมาแล้ว หรือว่าเคยเจริญมาแล้ว อันหนึ่ง ข้าพเจ้ารู้อนาคตการว่า โลกจักเสื่อม หรือว่าจักเจริญ อัตตาและโลกเที่ยง ยั่งยืน ตั้งมั่นอยู่ดุจยอดภูเขา ดุจเสาระเนียด ส่วนสัตว์เหล่านั้นย่อมแล่นไป ท่องเที่ยวไป จุติและเกิด แต่มีสิ่งที่เที่ยงอยู่แน่ นี้เป็นสัสสตวาทะประการที่หนึ่ง สอง สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ อาศัยความเพียรเครื่องเผากิเลส บรรลุเจโตสมาธิที่เป็นเหตุทำให้จิตตั้งมั่น ระลึกชาติก่อนได้หลายชาติ คือหนึ่ง สังวัตกัป และวิวัตกัปบ้าง สอง วัตกัป และวิวัตกัปบ้าง สาม สังวัตกัป และวิวัตกัปบ้าง สี่ สังวัตกัป และวิวัตกัปบ้าง ห้า สังวัตกัป และวิวัตกัปบ้าง สิบ สังวัตกัป และวิวัตกัปบ้างว่า ในภพโน้นเรามีชื่ออย่างนั้น มีตระกูล มีวรรณะ มีอาหาร เสวยสุขทุกข์ และมีอายุอย่างนั้นอย่างนั้น จุติจากภพนั้นก็ไปเกิดในภพโน้น แม้ในภพนั้นเราก็ได้มีชื่ออย่างนั้น มีตระกูลมีวรรณะ มีอาหาร เสวยสุขทุกข์ และมีอายุอย่างนั้นอย่างนั้น จุติจากภพนั้นจึงมาเกิดในภพนี้ เขาระลึกชาติก่อนได้หลายชาติพร้อมทั้งลักษณะทั่วไป และชีวประวัติอย่างนี้ เขาจึงกล่าวอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้ารู้อดีตการได้ว่า โลกเคยเสื่อมมาแล้ว หรือเคยเจริญมาแล้ว อันหนึ่ง ข้าพเจ้ารู้อนาคตการว่า โลกจักเสื่อม หรือว่าจักเจริญ อัตตาและโลกเที่ยง ยั่งยืน ตั้งมั่น อยู่ดุจยอดภูเขา ดุจเสาระเนียด ส่วนสัตว์เหล่านั้นย่อมแล่นไป ท่องเที่ยวไป จุติ และเกิด แต่มีสิ่งที่เที่ยงอยู่แน่นี้ เป็นสัสตวาทะ ประการที่สอง สาม สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ อาศัยความเพียรเครื่องเผากิเลส บรรลุเจโตสมาธิที่เป็นเหตุทำจิตให้ตั้งมั่น ระลึกชาติก่อนได้หลายชาติ คือ สิบสังวัตกัปและวิวัตกัปบ้าง ยี่สิบสังวัตกัปและวิวัตกัปบ้าง สามสิบสังวัตกัปและวิวัตกัปบ้าง สี่สิบสังวัตกัปและวิวัตกัปบ้าง ในภพโน้นเรามีชื่ออย่างนั้น มีตระกูลมีวรรณะ มีอาหาร เสวยสุขทุกข์ และมีอายุอย่างนั้นอย่างนั้น จุติจากภพนั้นก็ไปเกิดในภพโน้น แม้ในภพนั้น เราก็ได้มีชื่ออย่างนั้น มีตระกูลมีวรรณะ มีอาหาร เสวยสุขทุกข์ และมีอายุอย่างนั้นอย่างนั้น จุติจากภพนั้นจึงมาเกิดในภพนี้ เขาระลึกชาติก่อนได้หลายชาติ พร้อมทั้งลักษณะทั่วไป และชีวประวัติอย่างนี้ เขาจึงกล่าวอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้ารู้อดีตการได้ว่า โลกเคยเสื่อมมาแล้ว หรือเคยเจริญมาแล้ว อันหนึ่ง ข้าพเจ้ารู้อนาคตการว่า โลกจักเสื่อม หรือว่าจักเจริญ อัตตาและโลกเที่ยง ยั่งยืน ตั้งมั่น อยู่ดุจยอดภูเขา ดุจเสาระเนียด ส่วนสัตว์เหล่านั้นย่อมแล่นไป ท่องเที่ยวไป จุติและเกิด แต่มีสิ่งที่เที่ยงอยู่แน่ นี้เป็นสัสตวาทะประการที่สาม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นี่คือเทศนาอันยอดเยี่ยมในเรื่องสัสตวาทะ